และสำหรับใครนะคะที่กำลังอยากเพิ่มยอดในโซเชียลนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเป็นเว็บไซต์ Spesmm กันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเพิ่มยอดวิวคลิป TikTok ของเรากันนะคะ เราก็จะคลิกไปที่ TikTok กันเลยเนาะ และที่สำคัญนะคะ Account ที่เราจะทำนะคะ ก็ต้องเป็น Account สาธารณะเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นยอดก็จะไม่ขึ้นนะคะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของหมวดหมู่นะคะ เขาก็จะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกกันหลายหมวดหมู่เลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะเลือกตามเรากันก็ได้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของบริการ เขาก็จะมีบริการให้เราเลือกกันหลากหลายบริการเลยนะคะ เราก็จะเลือกเป็นบริการแรกเลยแล้วกันเนาะ และในส่วนของลิงก์นะคะ เราก็จะขออนุญาตกดกลับไปที่หน้า TikTok ของเรากันนะคะ และเราก็จะคลิกไปที่คลิปนี้นะคะ แล้วก็มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันได้เลย เสร็จแล้วเราก็ไปกดสั่งซื้อกันตรงนี้ได้เลยค่ะ และเมื่อเราสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะมีแถบสีเขียวนะคะ ขึ้นให้เราแบบนี้เลย เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเช็คกันได้เลยนะคะ ต่อมาเราก็จะกลับไปที่หน้า TikTok ของเรากันนะคะ ตอนนี้นะคะยอดวิวของเราก็มีอยู่แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม วิวเองนะคะ เราก็จะขออนุญาตรีหน้านี้สักครู่นะคะ และเดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์กันนะคะ ว่ายอดวิวของเราจะเพิ่มขึ้นบ้างหรือยัง เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดวิวของเราก็เพิ่มขึ้นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจเว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปใช้งานผ่านลิงก์นี้กันได้เลย และในวันนี้นะคะ หากเราพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ